ตอนนี้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางยังคงต้องอยู่กับน้ำท่วมมาบางจังหวัดเนี่ยหลายเดือนแล้วนะ อย่างตอนนี้ที่จังหวัดสิงห์บุรีเองค่ะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าแม้จะไม่มีมวลน้ำใหม่เนี่ยเติมเข้ามาแต่ปรากฏว่าระดับน้ำที่ท่วมในชุมชนก็ยังคงสูงอยู่ สถานที่ราชการทำยังไงล่ะก็ต้องให้บริการพี่น้องประชาชน บางที่ก็เปิดให้บริการทั้งน้ำท่วมกันไปเลย เดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์กันนะคะ กับคุณอรรถพลดวงจินดารายงานสดเข้ามาค่ะเชิญค่ะ
ประชาชนในพื้นที่หลายคนนะครับต้องพายเรือออกมาติดต่อราชการอย่างทุลักทุเลนะครับอีกทั้งยังทำให้ชาวบ้านบางคนเองยังต้องเจ็บตัวในช่วงที่ต้องพายเรือออกมาจากบ้านด้วยนะครับ เป็นภาพมุมสูงสภาพน้ำที่ท่วมพื้นที่อำเภออินบุรีที่ท่วมติดต่อกันยาวนานเข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะครับทั้งบ้านเรือนสถานที่ราชการอย่างที่ว่าการอำเภออินบุรีตอนนี้น้ำท่วม 100% นะครับทั้งชาวบ้านและบรรดาข้าราชการต้องพายเรือไปทำงานในวันเปิดทำการทีมข่าวไปพูดคุยกับลุงสมควรอ่อนนุ่มอายุ 77 ปีบอกว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องเดินทางมาติดต่อกับนายทะเบียนเพราะภรรยาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้น้ำไหลแรงเชี่ยวจึงแจ้งกับผู้นำชุมชนไว้วันนี้เห็นน้ำเริ่มนิ่งจึงรีบเข้ามาขอใบมรณบัตรของภรรยาไปฟังเสียงครับ
ภรรยาผมครับ
อ๋อภรรยาเสียเมื่อไหร่ครับอันนี้เสีย
ตั้งแต่วันศุกร์แล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
วันศุกร์
คือต้องมาแจ้งใน7 วันเนาะ ก็เลยก็ต้องมาแจ้ง ทีนี้คือต้องไปยังไงลุง
ก็ต้องเรือไปมั้งเนี่ย
ต้องนั่งเรือไป
ครับ
ลำบากทีมข่าวนั่งเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ไปกับเจ้าหน้าที่ปลัดอำเภออินบุรีสำรวจดูจุดต่างๆที่ถูกน้ำท่วมพบว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พากันขนอุปกรณ์สำคัญออกนอกพื้นที่
ทีมข่าวนั่งเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ไปกับเจ้าหน้าที่ปลัดอำเภออินบุรีสำรวจดูจุดต่างๆที่ถูกน้ำท่วมพบว่า ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พากันขนอุปกรณ์สำคัญออกนอกพื้นที่ บางส่วนยกขึ้นที่สูงได้อย่างคอมพิวเตอร์นะครับ
บางส่วนยกขึ้นที่สูงได้อย่างคอมพิวเตอร์นะครับ
ส่วนชาวบ้านท่านนี้อายุ 67 ปี
ส่วนชาวบ้านท่านนี้อายุ 67 ปี
กำลังพายเรือไปหาหมอตามนัดแต่เกิดไหลหลุดจนต้องวางไม้พายกลางน้ำลึก 2 เมตรตะโกนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
กำลังพายเรือไปหาหมอตามนัดแต่เกิดไหลหลุดจนต้องวางไม้พายกลางน้ำลึก 2 เมตร ตะโกนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
ทีมข่าวจึงเข้าไปช่วยเหลือ
ทีมข่าวจึงเข้าไปช่วยเหลือ
ไปฟังเสียงครับ
ไปฟังเสียงครับ อาการเป็นยังไงบ้างลุงตอนนี้
มันปวดครับ
มันไหล่ซ้ายหลุด
มันหักอยู่
อ๋อหักอยู่แล้วแล้วก็คือพายเรือจะไปไหนลุง
จะออกไปข้างนอก
เอาไปข้างนอกก็คือตอนนี้คือยกไหล่ได้ไหมครับ
ยัง จะปวดอยู่
ปวดอยู่ใช่ไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะตอนนี้อยู่นิ่งก่อนทีนี้
ส่งผมที่ถนนก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมนั่งพักสักพักเดี๋ยวคงหายนะ
ด้านสถานีตำรวจภูธรอินบุรีย้ายไปเปิดรับแจ้งความร้องทุกข์ที่วิทยาลัยการอาชีพอินบุรีส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอินบุรี1ตั้งกองอำนวยการอยู่ริมถนนให้บริการประชาชนในพื้นที่นะครับครับแม้ว่าตอนนี้สถานที่ราชการหลายแห่งจะถูกน้ำท่วมนะครับแต่ก็ยังเปิดให้บริการประชาชนอยู่นอกจากนี้ยังมีการนำเรือท้องแบนมาให้บริการชาวบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกด้วยนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ